โอเคครับวันนี้เราจะไปฟาร์มบอสกันนะครับห้าตัวนะครับ แต่เผอิญว่าผมเป็นเด็กใหม่ครับยังไม่รู้เลยครับ วันนี้ผมก็ขี่รถไปชิวครับหาบอส โทรมาแล้วครับไม่เจอครับ ตอนนี้มีคนบอกว่าเมืองน้ำนะครับมีบอส ไม่รู้ว่าในน้ำมีบอสด้วยครับ แล้วที่ขี่ลงน้ำก็ไม่รู้ โอ้ย ผมว่าผมไม่เจอบอสเลยในน้ำ เอาละครับหลังจากที่ผมขี่รถลงน้ำนะครับ ผมก็ว่ายน้ำไปทั่วแมปเลยครับไม่เจอบอส น่าเสียดาย แต่ผมได้เจอตัวประหลาดตัวหนึ่งครับตัวใหญ่มาก มันร้องดัง โหดเลย อืมจะได้ ไหนเรามาลองยิงกันเลยดีกว่า ตายนะครับบอสหรือเปล่า อาจจะเป็นมวลสารบางอย่างก็เป็นได้ อืมก็ได้ครับแต่ผมว่าเราต้องไปที่อื่นด้วย สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาฟาร์มบอสกันกับเมืองน้ำครับผมกับคนเดิมครับผม นี่คือวิธีเรียกบอสแบบพิเศษครับผม ใส่ไข่ด้วยนะฮะ <laughs> ผมล้อเล่นผมล้อเล่น เรามาดูกันว่าบอสมันจะมายังไงนะครับ บอสมันดำดินได้ ผมว่าผมได้ยินเสียงบอสนะ ว่าได้ยินกันนะ ดูข้างหลังนี่น่าจะมี มันมาแล้วครับผม นี่ครับเราต้องขึ้นไปที่สูงครับผมนี่คือจุดที่ปลอดภัยที่สุดอย่าตบกูกูอย่าอย่าตบกูอย่าตบ โอเคครับเราปลอดภัยแล้ว นี่ครับผมบอสดอกทองครับโอ้โห ผมพอดูดีนะ แต่ถ้าไม่ดูจะดีกว่าครับ ผมแล้วเลยผมแล้วเลย เอาละครับนี่คือจบตัวที่สองนะครับ เอาละครับวันนี้ เราก็มาฟาร์มบอสกันที่เมืองเดิมครับเมืองน้ำแต่ผมจะมีอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ยิงบอสได้แบบยังปลอดภัยนะครับ อาจจะไม่เจอคนก็ได้ครับแต่ตอนนี้ผมติดโหลครับ ลุกไม่ไหวครับอาจจะหลุดก็เป็นได้ไม่หลุดครับ ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปที่สะพาน เจอสายดูดครับผม มันหิวเลย ผมขำยกเออรู้เลย ว่า ตอนนี้เรากำลังจะไปหาบอสกันนะครับ บอสเก็บใหญ่ๆนะฮะ เรารู้จักกันดีเลย มันเป็นเหมือนแบบยิ่งใหญ่ๆนี่ครับหาบอสอยู่ครับ มันอยู่ไหนอ่ะ นี่คือวิธีปลอดภัย ที่สุดแล้ว ปลอดภัยสำหรับ เผื่อเราจะโดนคนยิงก็ได้ ไม่มีคน อาจจะโดนปืนยิงก็เป็นได้ ปืนเนี่ยปืน ตอนนี้เรากำลังทำการรอบอส
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนขาวมันนีออนสว่างสวัยมันที่นอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมา
ใกล้ถึงแล้วด้วย แล้วเมื่อ จะแก้ตัว ไป ไปกันเลย บอสคงใกล้จะมาแล้วล่ะ ว่าผมได้ยินเสียงบอสแล้วนะ เอ๊ะ นู่นเนี่ยมาแล้วครับ ผมกำลังวิ่งไปที่รถนะครับ ถ้าไม่วิ่งเดี๋ยวก็ตายห่า ไม่วิ่งดีกว่าครับ จะดีกว่า นี่ครับมาแล้วครับเป็นนักครับผมโอ้โห ยิงกับโรนัลโดเกี่ยวอะไรกันเนี่ย เอาหันหลังไปไหนโอ้โห อยู่ทางนี้แหละวิ่งไปวิ่งมาไม่เหนื่อยหรือไง ไม่รู้ออกวิ่งกลับไปอีกแล้ว มาอีกแล้วตายหงายท้องมาเลยครับเป็นลม วิ่งเหนื่อยจัด โอ้โหดอกปืน อะไรเนี่ย พอดูได้นะ อืมก็ได้ ยูเอสเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จบไปรอต่อ เอานะครับวันนี้เราก็มา ฟาร์มบอสกันที่เมืองน้ำเหมือนเดิม เพิ่มเติมเดี๋ยวบอกครับ นี่คือที่ที่อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ปลอดภัย เนี่ย ใช่เลย นี่คือการ พักผ่อน อัธยาศัย นี่คือแม่น้ำแช่ฟรีสไตล์นะครับ ฟรีสไตล์ เรามาดูกันเลยครับตอนนี้หาบอสกันครับ นี่มาเจอแล้วครับ งั้นเราวิ่งเล่นกับมันกันดีกว่า อะไรครับ อะไรครับโดนไปหนึ่ง ตบไปครับ มาจับไปสองเลยนะ ทำเป็น เตือน ไปยืนทำไมตรงนู้นนะคนอยู่นี่ อืมเล่นไม้อย่างเทพครับผม ดูดู อะไร อะไร วิ่งไปไหนวิ่งเลยโอ้โห เนี่ยเนี่ยแล้วยังจะตายแล้วยังจะตาย อันนี้ว่าไอ้โธ่ วิ่งจะไม่เหนื่อยเลยนะอันนี้จะบินจะบินไม่มีปีกจะบินทำไมอ่ะแม่ เรามาดูของดับกันนะครับจากบอส ตาครับนับสามสิบตาสองกระบอก ดี ที เอ ครับผม ไม่มีอะไร ไม่มีต้นตีนอะไรเลยครับ ไม่มีเลย ไม่ ไปถ่ายในนี่เนี่ย เอาละครับ เรามาอยู่ใน เซิร์ฟที่หนึ่งตัวที่ห้าแล้วนะครับตัวสุดท้ายของ คลิปนี้ จะดูกันว่ามันจะ ดักส้นตีนเราได้นะครับ คงไม่ดักหรอกครับส้นตีน ว่าได้ยินเสียงบอสแล้วนะ อืม นี่ว่าท่าขับแพงครับผม นั่นแหละ เฮียครับผม เขาเรียกว่าท่า หมาเยี่ยและจระเข้เยอะ อันนี้ก็มี ฝูงอะไรบางอย่าง ตามเรามาครับ ฝูงมดที่ไหนไม่รู้แต่ตัวใหญ่มาก อุ้ยตกใจ นึกว่าตัวอะไรที่แท้จิ้งจกนี่เอง แม่ ตัวเป็นๆเอาละครับเรามาบอสกันดีกว่า นั่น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  เอาเหรอ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ผีตัวนี้มันอึดจริงๆ หรือว่าบอสตัวที่ห้าเลย ดอกของน่าจะดีที่สุด ได้นะ กระเป๋าไม่เต็มเลย ดูท่าบอสนอนดิ หาตูนี่ใครดมเลย ดูดิดูมันแบบ จับแล้วตก เอาสิสีนี่นะโอ้โห เดี๋ยว อย่าร้องอย่าร้องไม่เอาอย่าร้องบ๊ายบาย